โอ้โห จะลองฝ่าเท้าใหญ่เลยเหรอ ใหญ่ไปไหมครับ สเต็ป สเต็ปครับ เฮ้ยใหญ่ไปใหญ่ไป
จับลูกจับลูกจับจับลูกจับลูกจับลูกจับ
แม่เดี๋ยวตาไทยดาราก็อยู่ไม่พูดไป
ลูกจับ
จ๋า จ๋าไหนมาเอาแก้วมาแก้วนี่มาแก้วโดเรมอนเร็ว
เขาบอกเพื่อนเดี๋ยวอมเดี๋ยวอมเดี๋ยวอมให้สกปรกกัน
ไม่เอาไม่เอาโอ้โหลองรองเท้าเลยเหรอ ไปหากงดีกว่า
เดี๋ยวขึ้นนี่บ้าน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  เอาลูกอุ้มลูกนี่มันก็นี่ถือลูกเพื่อนแล้วถูก่อน เด็กนอนพื้นไม่เอาเลยเลยถ้า
เฮ้ยเล่นรองเท้าแล้วมันจะใส่รองเท้าผู้ใหญ่ไหมอ่ะ รองเท้าทีนี้
มันเจ็บกระยอมหรือพ่อมันเจ็บกระยอมพ่อเหรอให้เขาทำกระยอมเหรอ ฮะกระยอมเพราะอะไร
ให้อะไรนะ
เพราะอะไรปีแรกที่ทำเองเหรอ ฮะ
แม่ทำไมอ่ะ
เราไปรับทำไรทำไร
ฮะ
ไปรับทำไร
ใครบอก เขาบอกใครบอกเจ็บได้เหรอ
ไปรับอะไรอ่ะ
เราก็ไม่เอาเรา ทางประหลัดแต่ว่า เห็นใน กระเป๋าแค่เสนอแล้วเสนอนี่กันมา
กระเป๋าไหนวะ
ฮะ
กระเป๋าพวกไหนอ่ะ แสง
เดี๋ยว
พวกแสงพันเนอะ
เดี๋ยวไม่ต้องคุยกันอีก
พวกแสงพันเนอะ
พอมาไปคุยจ้อเลย
ไหนทำหน้าหมูหน่อย
ตายเอาลูกกับตาย
มานี่เลยทำหน้าหมูหน่อยมาเร็วมาเร็วดาราแล้วก็
เขาคุยจ้อเหรอ
จะคุย
มานี่มานี่
ไม่มีอะไรเลยเมื่อก่อน
ก็ไก่ก็ไก่ก็ไก่
ทำไม่คุยโอเค
ทำหน้าหมูหน่อยเร็ว
กระต่าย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 
เดี๋ยวเรามาพ่อนะ
อันเนี้ยหมาฉัน แรงนี้ไม่มีตก
ลูกอะไรนะเอ๊ะที่มาที่มา
ไหนเซฟทำแกล้งร้องล่ะแกล้งร้องก็สิแกล้งร้องแกล้งร้องเร็วทำหน้าแกล้งร้องเร็ว ทำหน้าหมูเร็วทำหน้าหมูเร็ว ทำหน้าหมูอะไรได้ทำหน้าหมูเร็วไอ้จิ้น ทำหน้าหมูเร็ว เอาหน้าหมูเร็ว เอาหน้าหมูแล้วงาบอ้ายเจ็บ
โอ้ยน้ำลายย้อย
อ้ายมันโคตรหัว
น้ำจิ้ม
อ้าย กระต่ายกระต่ายเหรอ
เขาบอกว่าเขาเปิดมาแบบ
แม่กระต่าย แม่กระต่าย
ตั้งแต่ไม่พ้องมาลูกตอนแรกตามแม่ช่วยด้วยนะ
โอเคไปนอนไปนอน
เดี๋ยวจะมีปัญหาอีกตอนค่ำๆมีปัญหาอีก
แล้วนี่ไม่ยอมนอนมันดูกระต่าย
ลูกจะหลับเมื่อกี้หลับแล้วนี้
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ
มา
กุ๋งกิ่งเป็นห่วงเพื่อนๆมากๆเลย น้ำท่วมทำให้เราเดินทางไปไหนก็ลำบาก
ไหนป๊อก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 
ไปโรงเรียนก็ไม่ได้
ไหนป๊อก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  น้ำ
กุ๋งกิ่งเลยอดเจอเพื่อนๆ
ไหนพี่เจนทำ
ไอ้
ที่ไหนอะ
เลย
กุ้งกิ้งไหนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไหนกุ้งกิ้ง
แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อีกไม่นานน้ำก็ลด
กุ้งกิ้ง
เราก็จะได้เจอกันแล้วจ้า
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มือ
แต่ตอนนี้กุ๋งกิ่งเป็นห่วงสุขภาพของเพื่อนๆ
มาได้ไหมโอ้ เออ
อ๋อ
มากกว่า ท่วมนำพาสิ่งสกปรก
ตีเลย
เชื้อโรค สัตว์และแมลงมีพิษต่างๆมากมาย
ตีเลย มองรอน
ทั้งโรคฉี่หนู น้ำกัดเท้า
โอ้
เออ
จระเข้
จระเข้มีจระเข้
งู เฮ้ย
เออ
น่ากลัวจังเลย
ดิ้นมันดิ้น
แล้วก็นี่ดูสิ
มันร้ายมันร้ายอ้าย
กองทัพยุง ที่เป็นสาเหตุทำให้กุ๋งกิ่งเป็นไข้เลือดออกไง ยิ่งน้ำท่วมขังนาน ยุงก็ยิ่งเยอะ
สเต็ปนั่งเร็ว
โรคระบาดก็มาก
เต็ปครับ
เราต้องดูแลตัวเองให้มาก
เต็ปมานี่มาเต็ปมานี่มา เต็ปมานี่เร็ว เอ๊ทำหน้าทำหน้าลิงทำหน้าลิง
ต้องระวังอย่าให้ยุงกัด
ทำหน้าหมีทำหน้านี้
น้ำท่วมสกปรกไม่ควรลงเล่น
เอ อ บึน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 เร็ว
ระวังที่อยู่ในน้ำ ถ้าลงไปน้ำ
บึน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 เร็ว
บึ้นบึ้น
ควรใส่รองเท้าบูท
เออบึนบึนบึนเร็วเออโยนมาเลย
บึ้นบึ้น
น้ำล้างตัว
ขี่ยังไงเอาตั้งไว้
ล้างมือทุกครั้งให้สะอาด
เล่นอะไรเล่นอะไร
กินอาหารปรุงสุกใหม่ๆ
ไหนมาเรียกว่าอะไรอะ
ถ้าเพื่อนๆดูแลตัวเองให้ดี อีกไม่นานกุ๋งกิ่งก็จะได้เจอเพื่อนๆ
มึน
และได้ไปสนุกกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า บ๊ายบาย
ชนะลิงเร็ว เต็บ เฮ้ยล้วงอะไรอะ
เนี่ยมาว่าคุณเจ็ดปวดไหมพ่อคุณเจ็ดต้องตั้งใจเรียนตั้งใจทำแต่เรียนเพราะเลย คุณเจ็ดอ่ะ
ทำไมอะแม่
ถ้าแกมีความตั้งใจมากแกบอกคุยกับเปิ้ลไง
แกเกิดอะไรขึ้นนะ
ป๊าป๊าไม่ทำแม่คุณเจ็ดทำเฉยเลย
ไม่
ฮะ
แกกวางเองไง
ฮะ
แกกวางเองแกรู้
พี่บอกแกเหรอว่าให้ด้วยกระเป๋าทำเหรอ
เฮ้ย
ใครบอกอ่ะ
เฮ้ยตั้งไว้
บอกฟังดูก่อน
บอกว่ามันผิดซ้ายผิดซ้าย
แล้วไงแล้วใครบอกให้กระเป๋าทำ
ผิดซ้ายผิดซ้าย
ใครบอกให้กระเป๋าทำมา
ผิดซ้าย ผิดซ้าย
ก็บ่าวแกเสนอแล้ววัน ช่วงบ่ายโมงเวลานู้นเวลานี้แล้วแกจัดเองไหมแล้วก็มีทูบเขียนนะมันเขียนเล่มแกจัดเองกันเตรียมแล้วปีหน้าเราก็ใส่ตามปีหน้าไปว่ากันเลยคุณเจต คุณก็เราดูแบบไปก่อนปีหน้าไปทำได้
คุณเจ็ดแกคุยกับเทศบาลแล้ว
ฮะ
จะบอกว่าถ้าคุยเทศบาลมันไม่เหมาะแล้วไม่ทำเอง
ก็ถูกเทศบาลก็ไม่กล้าเสนอให้ปล่อยกระเป๋าพูด
แล้วคุณเจตแล้วใครให้เทศบาลทำมา ให้กระเป๋าทำให้พี่หรือเปล่าพี่จะ ใครอะ
ไม่บอก
รัฐบาลเหรอ แล้วนี่ยังไม่เสนอทีไหมยังใช่ไหม ยังใช่ไหมตอนนี้ยังใช่ไหม
ก็เสนอไปแล้วแต่ว่า
ใครเสนอวะเออเปล่าๆอะ
ตัวเปล่าเสนแกเสนอตัวเอง
เหรอ
ว่าไงจ๊ะ
แล้วคุณเจ็บว่าไงบ้างอะ พยายามหลังได้เรื่องรองเท้าสกปรกอาจารย์รู้ห้องอาจารย์ไม่สนใจลูกอะเธอเนี่ยบอกลูกน้องไม่เอานอนมานอนตอนไหนลูกจะเอาลูกนอนตอนไหนคะอาจารย์ มันจะนอนเด็กจะนอนตั้งนานแล้วแม่มาเอาเมื่อกี้เกือบหลับแล้วนี่เธอทำอะไรลูกอะไม่ให้ลูกนอนอะ